เพราะว่า เครื่อง CO2 ตัวนี้ สามารถ ใช้ไฟได้2ระบบ ก็คือในตู้เดียวเราใช้ได้2ระบบ หลักๆแล้วตู้อันนี้ก็คือไฟ2ยี่ ถ้าบ้านลูกค้าหรือบ้านลูกค้า ท่านใด มีเป็นแบบ ไฟ38ไฟ3เฟสอะไรเงี้ยนะครับก็คือเราก็สามารถ ที่จะเอา ตัวเนี้ย ก็คือระบบมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วสองสายนะครับ2เฟสก็คือเราก็ลากตัวนี้ ไปต่อ กับ3เฟสก็คือต่อ2ช่อง3เฟสปรับเจ้าตัวไฟตัวนี้ ให้มาอยู่ที่38นะครับ38โวลต์ นี่ ก็คือ ตัวหลักของมันคือ2ยี่ ถ้าเราบ้านลูกค้าท่านใดมีไฟ38เราก็บิดมาที่ตัวนี้สายไฟ2ยี่นี่นะครับสายไฟ2เส้นไปจ้ำ ที่เบรกเกอร์ไฟนะครับก็เข้าแค่2เส้น ตามปกติ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไป เปลี่ยนหรือว่าอะไรเลยก็คือ จำเข้าไป เหมือนไฟ2สายนะครับ